สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมแอตโตนะคะ แอตโตทั้งหมดนี้จะเป็นลูกซูเปอร์วีนะคะ ลายเขาจะสวยมากเลยค่ะ เพราะเขาเป็นลูกซูเปอร์นะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นกิโกะนะคะ จะเป็นแอตโตกิโกะค่ะ หรือแอตโตหลังเต่านะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ ก็จะมีห้าภูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอตโตห้าภูค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอตโตแอตทิเลียนะคะ ก็จะมีนูดัมนะคะ นูดัมผสมอยู่ด้วย ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ